บอย เด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปี เขาเรียนจบม หก และกำลังจะเข้าไปเรียนต่อที่กรุงเทพ พ่อครับ ผมไปก่อนนะครับ พอดีว่าลุงมารับแล้ว บอยบอกกับผู้เป็นพ่อ พร้อมกับเดินไปที่รถของลุงที่จอดอยู่หน้าบ้าน และมีผู้เป็นพ่อเดินไปส่ง พี่พงษ์ ผมฝากลูกชายด้วยนะพี่ มีอะไรก็ค่อยๆบอกมันนะ บอยเป็นคนซื่อ บางทีมันก็ไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าเราไม่อธิบายมันซ้ำๆ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันให้เพนช่วยบอกช่วยสอนให้ละกัน เพื่อว่าเจ้าบอยจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น งั้นฉันไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน ครับพี่ ขับรถดีๆนะครับ บอย ตั้งใจเรียนนะลูก ครับพ่อ เขาสั่งลูกชาย และรถของพิรพงศ์ก็ขับรถพาบอยหลานชาย เข้าไปในกรุงเทพ เพื่อไปยังบ้านพักของเขา เมื่อทั้งสองมาถึงที่บ้านของพิรพงศ์ บอย เดี๋ยวเอาของเข้าไปเก็บเลยนะ แล้วก็อาบน้ำนอนได้เลย ลุงขอขึ้นไปอาบน้ำก่อนเหมือนกัน นี่ก็ดึกมากแล้ว ครับลุง บอยเด็กหนุ่มบอกกับลุงของเขา และเดินเข้าไปในห้อง ที่อยู่ชั้นล่างของตัวบ้าน ส่วนห้องของลุงกับป้าสะใภ้ของบอยอยู่ชั้นบน เขาเข้ามาภายในห้องและรีบอาบน้ำ แล้วก็เข้านอนทันที พอรู้สึกเพลีย และก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมาก รุ่งเช้า ชายหนุ่มอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ แล้วรีบไปที่โต๊ะทานข้าว อ้าวบอย มาพอดีเลย มาทานข้าวกัน เดี๋ยววันนี้ป้าเพ็ญเขาทำกับข้าวไว้ต้อนรับเราหลายอย่างเลยนะ เสียงของลุงบอกไปที่หลานชาย และบอยก็หันไปมองหาป้าสะใภ้คนใหม่ของเขา ที่เพิ่งมาอยู่กับลุงได้ไม่ถึงปี เมื่อเพ็ญนภาเดินมาที่ทั้งสองคน อ้าวบอย ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ เสียงของหญิงสาววัยกลางคนเดินมาที่ทั้งสอง และถามหลานชายออกไป บอยหันไปมองหน้าป้าสะใภ้ที่เดินมานั่งตรงข้าม ทำให้เขาต้องรู้สึกตกใจขึ้นมา เมื่อป้าเพ็ญนภาที่เขาคิด ต้องดูแก่ดูมีอายุ แต่ว่ากลับกลายมาเป็นว่า ดูหน้าเด็กหน้าอ่อนกว่าแม่ของเขาด้วยซ้ำ ชายหนุ่มหันไปมองแล้วก็ต้องนึกยิ้มในใจ ครับป้าเพ็ญ เขาตอบรับออกไป พร้อมกับตักข้าวเข้าปาก ทั้งสามคนนั่งทานข้าวด้วยกันไปอย่างเรื่อยๆ บอย ถ้ายังไงเดี๋ยวลุงไปทำงานก่อนนะ อยู่บ้านไปก่อน พรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนี่ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ ถ้าต้องการอะไร ก็ถามป้าเขาได้เลยนะ ครับลุง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ บอยเด็กหนุ่มคนซื่อบอกกับลุงของเขาออกไป พร้อมกับยกจานข้าวเข้าไปเก็บช่วยป้า เพ็ญนภาหันมองหลานชายแล้วก็ต้องยิ้มออกมา บอย ลำบากใจหรือเปล่าที่มาอยู่บ้านนี้กับป้า หล่อนถามไปที่หลานชายระหว่างที่ยืนล้างจาน ไม่เลยครับ คือผมเกรงใจป้าเพ็ญกับลุงมากกว่านะครับ เขาตอบแล้วก็ไปยืนล้างจานช่วยป้าของเขา ทำให้เพ็ญนภายิ้มอ่อนๆ หล่อนเหลือบมองหลานชายร่างสูงหน้าหล่อและผิวขาวๆของเขา มันทำให้ผู้หญิงวัยเกือบห้าสิบอย่างเธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นมาทันที เดี๋ยวล้างจานเสร็จบอยก็ไปพักผ่อนเลยนะ ที่เหลือป้าทำเองก็ได้ หล่อนบอกไปที่หลานชายที่กำลังเอามือจุ่มน้ำล้างจานไปเรื่อยๆ งั้นเดี๋ยวผมช่วยป้าล้างจานให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ เขาบอกพลางหันไปยิ้มกับผู้เป็นป้า บอยต้องการทำตัวให้คุ้นเคย และก็เคยชินกับป้าของเขาให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจ เมื่อทั้งสองล้างจานเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ป้าเพนครับ เดี๋ยวผมไปที่ห้องก่อนนะครับ ถ้าป้าอยากให้ผมช่วยอะไรแล้วก็ เรียกใช้ผมได้ตลอดเลยนะครับ เขาหันไปบอกกับผู้เป็นป้าที่กำลังเอาผักในตู้เย็นมาล้าง หล่อนเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าหลานชายร่างสูงที่ใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น แล้วถ้าป้าเรียกใช้เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานล่ะ จะได้ไหม หล่อนถามชายหนุ่มออกไป ทำให้เขาเอามือขึ้นเกาหัวพร้อมกับทำหน้างง ป้าหมายถึงเรื่องอะไรครับ เรื่องอื่น งานพิเศษเหรอครับ เขาถามกลับมาที่ป้าด้วยความงงงัน ทำให้หล่อนนึกขันอยู่ในใจ เพราะไม่คิดว่าหลานชายอายุปูนนี้แล้วจะไม่เข้าใจเรื่องที่เธอพูด คือป้าก็หมายถึงเรื่องงานบ้านทั่วไปนั่นแหละบอย ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ไปเถอะ ไปพักผ่อนได้แล้ว หล่อนอ้างออกไปทำให้บอยยิ้ม ครับป้า ชายหนุ่มตอบรับ แล้วเดินไปที่ห้องของเขาในทันที เขาลงไปนอนยิ้มอยู่บนที่นอน พร้อมกับนึกถึงคำพูดของป้า เขาเข้าใจทุกอย่างที่เธอพูด แต่ว่าแกล้งลองถามออกไปดู เขาคิดว่าอยู่แบบซื่อๆอยู่แบบนี้ จะดีต่อเขามากที่สุด อยู่คอยดูลาดลาออกไปก่อน ว่ามันจะมีผลต่อเขาไหม ถ้าเขายอมออกไปง่ายๆ บอยนึกยิ้มอยู่ในใจ เพราะนึกถึงอนาคตที่ดี และพบวิธีหาเงิน ที่อยากเที่ยว อยากอะไรกับเพื่อนบ้าง เมื่อมาถึงวันที่บอยต้องไปเรียนที่มหาลัยเป็นวันแรก เขาได้ไปพบเพื่อนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน มันทำให้เขาอยากรู้ และอยากลองกับทุกๆอย่าง ช่วงเย็น เขากลับมาถึงที่บ้าน ซึ่งพบป้า และก็ลุงนั่งทานข้าวอยู่พอดี บอย ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง แล้วทำไมวันนี้กลับค่ำล่ะฮะ พิรพงษ์ถามไปที่หลานชายที่อยู่ในชุดนักศึกษา ซึ่งเดินเข้ามาในบ้าน ก็ดีครับลุง ขอโทษนะครับ ที่ผมกลับมาช้า เดี๋ยววันนี้ผมไม่ทานข้าวเย็นนะครับ พอดีว่าผมทานมาจากมหาลัยแล้ว งั้นก็ได้จ้ะ ไปเถอะ ไปอาบน้ำพักผ่อนในห้องไป เสียงเพ็ญนภาป้าสะใภ้บอกไปที่หลานชายหน้าซื่อของเธอ ครับผม ขอตัวก่อนนะครับ เขาตอบแล้วก็เดินเข้าไปในห้องทันที บอยมานั่งคิด นอนคิดถึงเรื่องที่ป้าสะใภ้ของเขาบอกเมื่อวันก่อน เพราะตอนนี้เขารู้สึกต้องการเงินขึ้นมา เขาต้องการที่จะเอาไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน รุ่งเช้า บอยนั่งทานข้าวพร้อมกันกับลุงและก็ป้าสะใภ้ของเขา ลุงไปทำงานก่อนนะบอย ไปเจอกันตอนเย็นนะ ครับลุง เขาเงยหน้าขึ้นไปบอกกับลุง แล้วก็นั่งทานข้าวต่อ เพ็ญนภาหันไปมองตามหลังสามีที่ขับรถออกไปจากบ้าน และเขาก็หันมาที่ชายหนุ่ม บอย วันนี้กลับดึกอีกหรือเปล่า ป้าจะได้อุ่นกับข้าวไว้รอ เสียงเพ็ญนภาถามไปที่เด็กหนุ่ม ทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมามอง คือผมน่าจะกลับเย็นๆนะครับ เขาตอบและยกจานข้าวไปเก็บ บอย เดี๋ยวป้าทำเองก็ได้จ้ะ บอยไปเรียนก็ได้นะ เดี๋ยวสาย หล่อนบอกไปที่หลานชายทำให้เขาเดินกลับมา ป้าเพนครับ ว่าไงจ๊ะ คือถ้าผมอยากได้เงินเพิ่ม คือผมหมายถึงงานพิเศษนะครับ ป้าพอมีให้ผมทำบ้างไหม เขาตัดสินใจถามป้าสะใภ้ออกไป บอยหมายถึงงานที่ป้าสามารถหาให้บอยได้หรือเปล่าจ๊ะ หล่อนถามกลับไปที่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ ครับ งานอะไรก็ได้ ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้ว ตอนนี้ผมต้องการเงินมาก และผมก็ไม่กล้าบอกลุงแล้วก็ทางบ้านให้รู้ ป้าช่วยผมหน่อยนะครับ ช่วยผมหางานหน่อย เขาขอร้องออกไป ทำให้เพ็ญนภาลุกขึ้นไปยืนใกล้ๆกับชายหนุ่ม บอยไม่เกี่ยงแน่นะ ถ้าไม่เกี่ยงอย่างที่ว่าจริงๆ งั้นเดี๋ยวป้าจะช่วยเอง หล่อนถามไปที่หลานชาย ทำให้เขารีบพยักหน้า ครับ ผมทำได้ทุกงานอยู่แล้วครับป้า เขาตอบ งั้นตามป้าไปข้างบนได้ไหม ป้ามีงานให้เธอทำ ได้ครับ เขาเดินตามเพ็ญนภาไปข้างบน และก็พาไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องของเธอ บอยจ๊ะ ที่ป้าพูด บอยเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ว่าป้าหมายถึงอะไร ป้ารู้ว่าบอยก็โตมากแล้ว บอยน่าจะเข้าใจที่ป้าพูด หล่อนถามหลานชายออกไป ทำให้เขาพยักหน้า ผมเข้าใจครับ ผมโตแล้ว ผมเข้าใจตั้งแต่ป้าพูดตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วครับ บอยตอบออกไป และมองไปที่หน้าผู้เป็นป้าสะใภ้และก็ต้องนึกถึงสิ่งของที่ตัวเองอยากจะได้ และก็ที่ที่อยากจะไปเที่ยว มันเลยพอทำให้เขาต้องยอมทำเรื่องแบบนี้ เขายิ้มไปที่เพ็ญนภาที่กำลังยืนคอยเขาอยู่ที่หน้าประตูห้อง มันทำให้เด็กหนุ่มอย่างเขาต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็รีบเปิดประตูพาร่างงามเข้าไปในห้องทันที เขายอมทำทุกอย่างแม้แต่ขายศักดิ์ศรีของตัวเอง เพื่อแลกกับเงินเพียงไม่มาก ที่เขายังไม่สามารถหาได้ และเขาสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก และก็เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขา